จะมีการแสดงอะไรหรือเปล่าเจ้าภาพยังไม่ได้แจ้งมานะครับ ตอนนี้
สวัสดีค่ะแฟนเพจชาว
หีบศพของคุณวินัยไกรบุตรขึ้นสู่รถขบวนแล้วนะครับ
ไทยรัฐบันเทิงนะคะตอนนี้เราอยู่ในพิธี
ท่านมีเกียรติครับขอบคุณศิลปินทุกคนขอบคุณเจ้าของเรียนอะไรทุกพวงขอขอบคุณ
ฌาปน กิจศพของพี่เมฆวินัยค่ะ วันนี้นะคะจะมีพิธี
เจ้าภาพทุกคืนที่ผ่านมา
ฌาปนกิจค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในเวลาห้าสิบห้า
นะครับ เชิญครับเชิญครับเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยนะครับทุกท่านเลยครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับอาจจะร้อนสักหน่อยก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพเลยครับร่วมขบวนเลยครับ
สิบเจ็ดนาฬิกานะคะหรือห้าโมงเย็นค่ะ
สามรอบชาปนสถานนะครับ ขอขอบคุณดารานักแสดงจากบางระจันใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณมากครับจากบางระจันนะฮะ เป็นนักแสดงที่เคยร่วม และทำกันร่วมกับคุณวินัยไกรบุตรนะครับ ถ้าจะให้สวยงามอย่าให้แตกแถวนะครับบางระจันคอยต่อท้ายจะสวยงามมากไปญาติๆเขาเดินหน้า
จะมี
พอขบวนเริ่ม
นี่มีลูกชายนะคะลูกชายของพี่เมฆ
ไปขอเชิญท่านลงไปข้างล่างเลยนะครับ
บวชด้วยนะคะ
ไปกันตามขบวนขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณ
บวชหน้าไฟให้คุณพ่อค่ะ
ชาวบางระจันทุกคนเลยนะครับ นี่เป็น ความตั้งใจของท่านที่ได้มาร่วมส่งร่างและวิญญาณของวินัยไกรบุตรขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
พี่เอ๋ภรรยานะคะ กับลูกสาวค่ะ ลูกสาว ลูกสาวคนโตนะคะ น้องแมมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานของ บางระจัน จากสิงห์บุรีนะครับมาจากสิงห์บุรีครับ
ลูกสาวคนเล็กนะคะน้องเมิร์ค่ะ
ผมไปวัดโพข้าวต้มบ่อย ในโพข้าวต้มเลยครับ
เพิ่งอายุสองขวบค่ะ
ร้านเพื่อนผมอยู่ที่นั่นร้านนะครับคุณโสภิตลุงพิษลุงพิษขายอาหารตามสั่ง ตลาดไทยย้อนยุคครับ
กำลังเคลื่อนศพนะคะ มีพี่หนุ่มคงกระพันมาด้วยค่ะ
ขณะนี้ขบวนศพของคุณวินัยไกรบุตรเริ่ม
เป็นเพื่อนของพี่เมฆพี่หนุ่มคงกระพันนะคะวันนี้จะเป็นคนอ่านประวัติของพี่เมฆค่ะ
เคลื่อน รอบฌาปนสถานของวัดสิริพงษ์ธรรม นิมิตนะครับ
เป็นเพื่อนๆของพี่เมฆนะคะมี
แล้วก็จะมีเพื่อนๆกลุ่มวิ่งของพี่เมฆนะคะแล้วก็จะมีทีมของบางระจันนะคะ
ทั้ง กลุ่มคนคน วิ่งนะคะ
มาร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกช่อง ทุกสถาบันนะครับที่มาร่วมทำข่าว
นักแสดง จากบางระจัน
ขอบคุณ
ที่จะร่วมขบวนปิดท้ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ ของวัดสิริพงษ์ทุกตำแหน่งขอกราบ
ร่วมแสดงความไว้อาลัย
นมัสการขอบคุณพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป
พี่เมฆผ่านทางเพจของเราได้เลยนะ
ที่ให้ความเมตตากับงานนี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับในนามของครอบครัว ผู้จากไปคุณวินัยไกรบุตรนะครับ
นี่นะคะเป็นทีมบางระจันค่ะมาร่วมส่งพี่เมฆค่ะจะอยู่ปิดท้ายขบวนนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดู
ขอกราบขอบคุณพระเถรานุเถระทุกรูปสามเณรทุกรูปนะครับที่ได้บวช
สาวคนกลาง
ให้งานนี้พระเถรานุเถระมาจากในสถานที่นะครับที่จะมาส่งร่างไร้วิญญาณของคุณ วินัยไกรบุตร
ก็คือลูกสาวคนเล็ก
ครอบครัวของวินัยไกรบุตรขอกราบขอบคุณนะครับอาจจะต้อนรับท่านไม่ทั่วถึงอาจจะต้อนรับท่าน
น้องเมิร์ดค่ะลูกสาวคนเล็กของพี่เมฆค่ะวัยสองขวบค่ะ
ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะทุกคนยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะครับก็ต้องให้อภัยกันไว้ณที่นี้พวกเราก็มีสิ่งสิ่งเดียวที่จะบอกท่านก็คือขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้เป็นวันธรรมดา นะครับท่านได้อุตส่าห์มาให้พวกเรา เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
มีพี่ถั่วแระเชิญยิ้มมาร่วมงานด้วยค่ะ
การเคลื่อนร่างพี่เมฆนะคะก่อนนำขึ้นสู่เมรุ
นี่ พี่โยโกะค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีแฟนแฟนเพจของไทยรัฐบันเทิงนะคะตอนนี้เราอยู่ พิธีฌาปนกิจงานศพของพี่เมฆวินัยไกรบุตรค่ะซึ่งจะจัดขึ้นในเวลาห้าโมงเย็นของวันนี้ค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพิธีการเคลื่อนร่างขึ้นสู่เมรุนะคะ
ก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็อ่าพี่ๆนะคะบางระจันค่ะมาร่วมไว้อาลัยแล้วก็ร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะคะทุกคน บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะทุกคนก็ต่างรักและคิดถึงพี่เมฆ ตอนนี้นะคะก็ อ่าเคลื่อนร่างไปได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำขึ้นพระเมรุนะคะ เมรุ ลูกชายคนโตของพี่เมฆนะคะก็ บวชให้คุณพ่อด้วยนะคะส่วนลูกสาวคนกลางก็ถือรูปพี่เมฆนะคะพี่เอก็ถือกระถางธูปส่วนลูกสาวคนเล็กก็ ไม่งอแงเลยค่ะ
วันนี้น้องเมิร์ดไม่งอแงเลยค่ะน้องเมิร์ดวัยสองขวบนะคะซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของพี่เมฆค่ะ นี่
มาร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายไปด้วยกันนะคะ
ก็จะมีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะมาร่วมส่งพี่เมฆกันด้วยค่ะ
ในขณะนี้รอบที่สองแล้วนะครับ ก็เป็นการ แห่ศพรอบฌาปนสถานเป็นประเพณีของ การ ฌาปนกิจศพทุกว่าทุกครั้งนะครับต้อง เวียนรอบฌาปนสถานสามรอบนะครับรอบนี้รอบที่สองขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณดารา ทุกท่านนะครับขอบคุณ ผู้กำกับ
ทุกคนในวันนี้ที่มามาด้วยใจจริงๆค่ะเพื่อมาส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณศิลปินตลกทุกคน นะครับ ขอบคุณผู้อำนวยการสร้างขอบคุณดารานักแสดง ที่เคยร่วมแสดงกับคุณวินัยไกรบุตร ที่ได้มา
จะเห็นได้ว่าทุกคนที่มาในวันนี้คือทุกคนที่รักพี่เมฆจริงๆค่ะมาส่ง
ในวันนี้นะครับ ทุกอย่างถ้าผิดพลาดพลั้งไปเจ้าภาพขออภัยไว้นะครับเนื่องจากว่า
พี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ทุกคนยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของ
อ่ะ
พระเอกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เป็นพระเอกร้อยล้านอีกคนหนึ่งนะครับ
น้องแมมนะคะลูกชายคนโตของพี่เมฆค่ะบวชหน้าไฟให้คุณพ่อด้วยแล้วก็ เอ้ยน้องมาร์คค่ะน้องมาร์คเป็นลูกชายคนโตของพี่เมฆนะคะบวชหน้าไฟให้คุณพ่อแล้วก็น้องแมมนะคะลูกสาว ถือรูปค่ะพี่เอจะถือกระถางธูปแล้วก็น้องเมิร์ดค่ะลูกสาวคนเล็กนะคะวัยสองขวบค่ะของพี่เมฆค่ะ วันนี้น้องไม่งอแงเลย ทำหน้าที่รับแขกช่วยคุณแม่รับแขกเป็นอย่างดีเลยค่ะน้องน้องเมิร์ดนะคะ
อันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะนำร่างขึ้นสู่เมรุนะคะ
ขณะนี้ครบสามรอบแล้วนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากที่ท่านเดินครบสามรอบก็ขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ เจ้าหน้าที่ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่นำหีบศพของคุณวินัยไกรบุตรขึ้นไปวาง บนที่ตั้งนะครับ ข้างบนนี้เป็นห้องแอร์นะครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นมานั่งพักผ่อนที่นี่ได้เลยนะครับ นะฮะ น้ำมีเลี้ยงก็ขอขอบคุณเจ้าของกาแฟโบราณที่นำกาแฟมาเลี้ยง ขอบคุณอย่างสูงนะครับ เชิญเลยครับท่านผู้มีเกียรติครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับเดี๋ยวผม ได้รับฉันทามติจากเจ้าภาพแล้วก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่ทอดผ้า วันนี้จะ มีเวลาฌาปนกิจศพคุณวินัยไกรบุตรในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
นี่กำลัง เคลื่อน ร่างพี่เมฆนะคะขึ้นสู่ยอดขึ้นสู่เมรุค่ะ
เชิญครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ เรียนเชิญข้างบนเลยครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับศิลปินดาราทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับขึ้นมาข้างบนนี้เลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากยังสามีเขาเลยผมเนี่ย เชิญเลยครับเชิญครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเชิญข้างบนเลยครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ วัดสิริพงษ์ของเรายินดีต้อนรับนะครับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็เป็นการ ที่พวกเราได้ทำหน้าที่ แบบนี้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับกราบขอบคุณทุกท่านเลยที่ได้สละเวลามีค่ามีงานนะครับ นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับไปเอาเครื่องดื่มเป็นกาแฟโบราณมารับทานได้เลยนะครับมาดื่มกันได้เลยนะครับ
และพี่กำลัง ช่างภาพกำลัง
นี่ครับ